เห็ดปวกขูดดินออกจากขาแล้วก็มาแช่น้ำไว้ครับ บัดนี้เปิดน้ำแช่ไว้ในกะละมังนี่แหละครับ ก็แช่น้ำไว้จักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จั่งค่อยฟายออกครับ ฟายแล้วก็จะได้เอามานึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งจนจบไปแล้วครับ อันนี้ก็คือเปิดน้ำใส่นะครับ แช่น้ำไว้ก่อนครับ แช่น้ำแล้วก็ฟายออกมาใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ เตรียมรอนึ่งแล้วครับ บัดนี้ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยนะครับ เพราะมันบ่ได้แฉะหลายเกินเนาะครับ งามๆ เลยครับ เห็ดปวกครับ ก็ทยอยนึ่งไว้จนหมดพู้นละครับ นึ่งแล้วก็รอให้มันเย็นจักหน่อยนะครับ ก็สิใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ ไว้กินดนๆ นะครับ ตอนมันออกหลายเนี่ย เฮาก็มีเท่าใดเฮาก็เก็บเอาหมดนะครับ ยามมันบ่มีเฮาก็ได้เอามากินเนาะครับ ก็แช่ไว้ก่อนครับ น็อกฟรีซไว้ก่อนครับ ก็ล้างยากนะครับ ดินมันหลายก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับ แต่ว่าก็ต้องล้างเอานะครับ หามาเท่าใดก็ต้องเอาให้หมดเนาะครับ ได้เวลานึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย เต็มหวดหม้อกอกเลยครับ ชุดนี้ครับ ชุดแรกเนาะครับ นี่ก็นึ่งไว้จั่งซี้ล่ะครับ นึ่งถ่านนึ่งอิหยังเฮานี่ล่ะครับ ยามเก็บน่ะม่วนครับ มันหลายก็ออนซอนครับ แต่ว่าเวลายามล้างยามนึ่งนี่ โอ้ เฮ็ดยากอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเอาเนาะครับ เห็นบ่ เต็มหวดหม้อกอกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดปวกล้วนๆ ครับ มีแต่ดอกงามๆ ออนซอนหลายครับ ไฟก็บ่ทันแฮงแล้วครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยไปแล้วครับ ก็นึ่งถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะครับ สุกยามใดก็ยามนั้นเนาะครับ บ่ได้ซีเรียสเนาะครับ ฟังเสียงแล้วรู้สึกว่าจะมีฝนรินมาแล้วครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วครับ เม็ดใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เดี๋ยวผมก็สิเอาฝาหม้อปิดไว้จักคราวเนาะครับ รอให้มันสุกแล้วจั่งออกมาเทเนาะครับ ไฟก็บ่ทันแฮงเนาะครับ ก็รอสักพักหนึ่งพู้นล่ะครับ มันจั่งสิไฟแฮง มันจั่งสิขึ้นไอขึ้นหยังเนาะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยหนึ่งล่ะครับ มันจั่งสิสุกเนาะครับ ก็เต็มหวดเลยครับ เห็นบ่นี่ครับ ให้เบิ่งชัดๆ อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ก่อนที่ผมจะปิดฝารอให้มันสุกเนาะครับ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งเห็ดปวก อันนี้เทใส่ถาดใหญ่เด้อครับ เดี๋ยวก็กระจายออกให้มันเย็นก่อนนะครับ มันเย็นแล้วจั่งสิได้เอาใส่ถุงแล้วก็น็อกช่องฟรีซไว้ครับ เห็นบ่พี่น้อง นึ่งเห็ดปวกฮ้อนๆ อายทวนๆ จั่งซี้ล่ะ กะเฮ็ดยากเนาะครับ ล้างยาก นึ่งยากอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเอาเนาะครับ เพราะว่ามันหลายครับ เห็ดปวกก็แพงครับ มันแพงย้อนมันกินแซ่บหายากนี่แหละครับ นึ่งฮ้อนๆ อายทวนๆ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็ดปวกนี่หลายคักหลายแน่ครับปีนี้ แต่แม่นเห็ดปวกนี่ โอ้ อลังการในรอบเป็น 10 ปีครับ ปีนี้เกิดหลายอีหลีครับ แฮ่งหาแฮ่งหลายครับ แต่ว่าหาหลายมาก็ยากเจ้าของยามเก็บยามล้างเนาะครับ มื้อนี้ผมก็ถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะครับ ผมก็จะถิ่มให้มันเย็นแล้วตักใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเอ้ย